สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเผยเคล็ดลับเทคนิคการเล่นบาคาร่า เล่นยังไงให้มีกำไร เล่นยังไงให้มีรายได้ ถ้าคุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้ แสดงว่าคุณไม่รู้จักสูตรนี้ สูตรนี้มันดียังไง เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูครับ มันบอกเปอร์เซ็นต์ของแต่ละห้องหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูครับ ก่อนอื่นที่จะเล่นนะ เราเปิดมาห้องบาคาร่าก่อนเลยครับ แล้วเราก็เปิดหน้าสูตรขึ้นมาครับสองอันครับ แล้วเราก็ดูครับเปอร์เซ็นต์ของแต่ละห้องมันเป็นยังไงครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นที่เนี่ยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ นี่ฮะ ห้องนี้เลย ห้อง เอส ศูนย์ สาม นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะกดเข้าสูตรไปครับ อ่ะแล้วก็เข้าห้องไปนะ อ่ะ ตอนนี้เราเข้ามาที่หน้าสูตรครับ สูตรบอกไปที่ banker ครับ อ่ะ ดูครับ banker นี่นะ สูตรบอกไปที่ banker อ่า นี่ครับ สูตรไม่ต้องจดครับ จดให้แล้ว อ่ะ เราจะลงที่ banker ครับ อ่ะ ผมลงไปที่ banker ครับ ไม้แรกของเรานะครับ สามพัน บาทครับ ครับ อ่า ผมลงไปละ สามพัน บาท อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่าสูตรตัวนี้ใช้ดีจริงหรือเปล่า สูตรไม่ต้องจดนะครับ ดูครับ มันจดให้หมดแล้ว นี่ฮะ สถิติของมัน ทุกไม้ครับ มันจดให้หมดแล้วครับ อ่ะ banker ครับ ยังไงครับ ผมลงไปแล้วนะครับ สามพัน บาท อ่ะ สูตรอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้องนี้ อ่ะ รอดูครับ รอดู มีสูตรตัวนี้ครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เราแค่ลงเงินอย่างเดียวครับ อ่ะ ดูครับ เปิดไพ่ครับ player สองแต้มนะครับ อ่ะ แดงป๊อกเก้าครับ เรียบร้อยครับ ยังไงครับ กินครับ อ่ะ ไม้ต่อไปครับ สูตรบอกให้ไปที่ player นะฮะ อ่ะ สูตรตัวนี้ครับนะจดไปเรียบร้อยแล้วครับ เพราะเมื่อกี้เข้าแดงเนาะ จดไปแล้วครับ อ่ะ ไม้ต่อไปครับ ผมจะลงน้ำเงินครับ ตามสูตรครับ player เนาะ ผมจะทบด้วยครับ เมื่อกี้ผมลง สามพัน ตอนนี้ผมจะลงที่ หกพัน นะฮะ อ่า player ครับ อ่า มาดูกันครับ เป็นยังไงครับ ไม้ที่สองของเราครับ ดูครับ ผมลงไปแล้วครับ หกพัน บาทเนาะ อ่า ผมทบแล้วครับ นี่ครับ หกพัน บาท แทงอย่างเดียวครับ ใส่อย่างเดียวครับ ไม่ต้องสนใจครับ ตามสูตรครับ ไม่ต้องคิดมาก นี่ครับ จดเรียบร้อย สูตรจดหมดแล้ว มีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยครับนี่ สูตรตัวนี้ใช้ง่ายที่สุดแล้วครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ และคนใช้เยอะที่สุดในตอนนี้ครับ คนใช้เยอะมากสูตรนี้นะครับ นี่ครับ ดูดู เปิดไพ่ขึ้นมา นี่ครับ แปดแต้ม เป็นยังไงครับ อ่า นี่ครับ แปดแต้มครับ อ่า สูตรไม้ต่อไปครับ สูตรบอกให้ไปที่ banker ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลงที่ banker เลย ไม้นี้ผมอัดแน่นอน อ่ะ ผมอัดไปที่ หนึ่งหมื่น บาทเลย ดูครับ ดูนะ หนึ่งหมื่น บาทครับ ผมมั่นใจครับ ไม้นี้ยังไงก็เข้าครับ ยังไงก็ออก banker ครับ สูตรไม่ต้องจดครับ ดูครับนี่ เมื่อกี้เข้าอะไร เนี่ยเห็นไหม ออกหมดเลยครับ นี่ครับ ครับ วางเงินอย่างเดียวครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก นี่ครับ สูตรมันจดให้แล้วนะครับ สูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า สูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูครับ ดู ครับ ดูไม้นี้นะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ผมยกนิ้วให้เลยครับ มันใช้ดีจริงครับ อยากบอกต่อครับนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูครับ เปิดไพ่ครับ อ่ะ สองแต้มครับ อ่าดู หนึ่งแต้มอ่ะจั่วไพ่ครับอ่ะรอดูครับ จะเข้าไหมอ่ะสองแต้มอ่ะป๊อกเก้าเรียบร้อยครับนี่ครับยังไงครับ กินอีกแล้วครับ อ่ะสูตรจดให้เรียบร้อยครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับอ่ะไม้ต่อไปสูตรบอกให้ไปที่ player ครับแค่นี้แหละครับเล่นง่ายๆครับไม่มีอะไรเยอะครับบาคาร่าอ่ะเดี๋ยวผมพอก่อนครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายครับอ่ะผมมีกินมีใช้เพราะสูตรตัวนี้นะครับผมเลยอยากแบ่งปันให้ทุกคนได้มีกินมีใช้เหมือนผมนะครับสูตรตัวนี้ครับเมื่อเรามีครับเราต้องแบ่งปันครับผมทำได้ทุกคนก็ทำได้ครับอ่ะสำหรับใครที่สนใจสูตรตัวนี้นะครับ นะสนใจสูตรตัวนี้คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับหรือว่าส่งข้อความมาหรือคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ใครที่สนใจสูตรตัวนี้นะไม่ได้ขอให้เชื่อนะครับแต่อยากให้มาลองเองครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะฮะ